เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันนะว่าผมเริ่มทำพอดแคสต์มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ณ ปัจจุบันทำได้ 3 ตอนด้วยกัน ทีนี้ว่าช่องทางการเผยแพร่เนี่ยปกติแล้วผมก็จะเอาไปโพสต์เป็นลิงก์ Patreon นะครับ ตามสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งใน Channel ของไทยเกมวิกิก็มีทำเป็นไฟล์วิดีโออัพไป ทีนี้มีคนคอมเมนต์มาขอเรียกร้องให้มีการเอาพอดแคสต์ตัวนี้เนี่ย ขึ้นไปใน iTunes ได้ไหม ผมทำไม่เป็น แต่ว่าวันนี้ผมมีลูกเล่นใหม่ของเว็บไซต์ Patreon ที่น่าจะพอช่วยทำให้การติดตามรับฟังพอดแคสต์ของผมเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะครับ ก็คือผมจะนำเทคนิคในการนำพอดแคสต์ของผม เข้าไปอยู่ใน iTunes ได้ และทุกคนก็สามารถฟังผ่าน iTunes ได้ ผมคิดว่าน่าจะ ฟังผ่านพอดแคสต์ service อื่นๆ น่าจะได้ด้วยนะ ผมยังไม่เคยลองนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ลองแล้วก็มาแจ้งผมทีละกันนะครับ แต่ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย นี่คือหน้าเว็บไซต์ Patreon ของผมนะครับ จะสังเกตถ้าใครที่เคยเข้ามาก็จะมี pattern ประมาณนี้ สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือที่มุม ขวาของจอมันจะมี Audio RSS Link นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็น private link ที่สามารถนำไปใส่ใน iTunes แล้ว podcast ของผมจะโผล่ขึ้นมาได้ ถ้า ผมไม่แน่ใจว่านี่คือมุมมองของผมใน Patreon ของผม ผมเข้ามาแล้วผมเจอ แต่ถ้ากับคนที่สับ Patreon คนอื่นๆ จะเห็นหรือเปล่า ถ้าเห็นก็ Copy ลิงก์ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไร ผมจะสั่งให้ระบบ Patreon ส่งเป็นอีเมลลิงก์ตัวนี้ไปให้สำหรับคนที่ซับผมทุกคนนะฮะ ทีนี้เมื่อได้โค้ดตัวนี้แล้วทำยังไงนะครับ ให้นำ copy link นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ ดูที่โทรศัพท์ เข้าไปที่แอป Podcast นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า แอป Podcast ตัวนี้ พอเข้าไปปุ๊บ มันจะมีคำว่า edit อยู่ด้านบน สังเกตว่ามันจะมีคำว่า edit อยู่ด้านบนมุมขวาบนนะครับ ก็ให้กดเข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีคำสั่งแบบนี้หน้าคำสั่งจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เลือกที่เมนูล่างสุด Add Podcast by URL ครับ พอกดเข้าไปแล้วมันจะมีแถบแบบนี้ขึ้นมาให้สำหรับใส่ URL ก็นำ URL ที่ได้จาก Patreon นะครับ Copy ลงไปในนี้เลย เมื่อใส่ไปเสร็จแล้วให้กด subscribe ด้านล่าง มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับในหน้า ตัว podcast เมื่อกดเข้าไปก็จะสามารถที่จะฟัง podcast หรือว่าไฟล์ audio ทุกอย่างที่อยู่ในเว็บไซต์ Patreon ของผมได้หมดเลยนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆนะกดไปที่ available episode นะครับ มันก็จะมีทุกตอนเลยนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็จะสามารถฟังได้ทั้งหมด ฟังได้ทุกอย่างต่อให้ไม่ใช่ podcast ก็ตาม ขอให้เป็นไฟล์ audio เท่านั้นเอง ก็สามารถที่จะฟังได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกเล่นใหม่สำหรับชาว Patreon ของผมนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น Patreon นะครับ มีวิธีการฟังตัว podcast ตัวนี้ได้ยังไง มี 2 ช่องทาง ทางแรกง่ายที่สุดก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ Patreon แล้วก็ /coolerist พิมพ์แบบนี้ครับ Coolerist นะครับ ตัวนี้จะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เจอ podcast ก็กดฟังได้เลย หรือจะให้ง่ายก็เข้าไปที่ audio file ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมไฮไลท์เข้ามา รวมให้แล้วเป็นแท็กนะครับ ก็จะสามารถมี podcast ทุกตอนฟังได้หมดเลยนะครับ นี่คือช่องทางที่ 1 ช่องทางที่ 2 ก็คือเข้าไปที่ Google Store หรือว่า App Store แล้วไปโหลดแอป Patreon มาไว้ในโทรศัพท์นะครับ สามารถที่จะเปิดฟัง Audio File จาก ตัวแอป Patreon ก็คือเข้าหน้า Patreon ของผมแบบในเว็บแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกกด Audio File ได้เลย ก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ แล้วก็ multitasking ทำอย่างอื่นไปได้พร้อมกับฟัง podcast ไปได้ ปิดหน้าจอพักหน้าจอก็ได้นะครับ
วิดีโอทุกตอนใน Channel ของผมจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดเห็นว่างานของผมมีประโยชน์ หรือได้รับสาระและความบันเทิง ก็รบกวนสนับสนุนผม ผ่านทางเว็บไซต์ Patreon ด้วยนะครับ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผมจากเว็บไซต์ Patreon นะครับ ระดับเทพเจ้าคุณรุสุเรีย คุณสัญญาณสี ระดับปีศาจคุณดาวิล และระดับจักรพรรดิคุณชาญวิทย์พิรุณสาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในลำดับชั้นอื่นๆ ทุกท่านด้วยครับ ถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีผมครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการฟังพอดแคสต์ของผมผ่านทาง iTunes ได้อย่างง่ายๆนะฮะ ถ้า ใครที่ได้ทดลองเอาไปใช้กับ podcast service อื่นๆ ได้ผลยังไงก็รบกวนแจ้งด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ